เราจะใช้ชีวิตหลังเที่ยงคืนที่เกาหลีนะคะ Oh, this good view. อันนี้อัน
소주?
วันธรรมดายังแบบคึกคืนเบอร์นี้ สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปที่เราไม่เคยทำมาก่อน แล้วเราก็ได้มาทำที่ประเทศเกาหลีนะคะทุกคน คือแบบมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเกาหลีอะร้านพวก 24 ชั่วโมง หรือว่าแบบสถานที่ที่เราสามารถ hang out หลังแบบเที่ยงคืนได้เนี่ย มันมีที่ไหนบ้าง แล้วก็แบบเราจะไปไหนได้บ้าง วันนี้เบลก็เลยจะมาทำคลิปประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมีคนมาเป็นเพื่อนเราด้วยนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าเป็นหนุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเจอเขาแล้วก็มาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ แล้วก็จะไปทำอะไรกันบ้าง มาดูกัน ตอนนี้ออกมาจากห้องนะคะ เดี๋ยวเบลจะไปเจอเพื่อนที่สถานีนะ เดี๋ยวเราจะไปโดยรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าที่เนี่ยมันปิดประมาณตี 2อ่ะ ก็แล้วแต่สายนะ บางสายก็มีถึงตี 2นะ ประมาณนี้แต่รถไฟฟ้าที่เนี่ยก็คือทั้งหมดแล้วมันก็หมดเลยนะคะ ทุกคนก็คือมันจะจอดสถานีที่แบบไม่ได้ถึงปลายทางอ่ะ หมดแล้วหมดเลย ก็ตอนนี้กำลังเดินไปเจอเพื่อนนะคะ ที่เกาหลีอะทุกคนเขามีไว้สำหรับแบบคนที่ชอบแบบสังคมก้มหน้าเขาจะมีไฟอยู่ตรงนี้ แต่คิดว่าน่าจะมีมาสักพักแล้วเห็นเพื่อนบอกแต่ว่าเบลเพิ่งรู้แต่มันก็จะเป็นไฟแดงใช่ปะแล้วพอมันเขียวนะ ตรงนี้มันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ทุกคน แต่ ทุกคนตอนนี้เรามาลงสถานี Yeouinaru อะสักอย่างจำไม่ผิดไม่ใช่ยออีรูนะ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนแล้ว Say hi Say hi
안녕.
<laughs> Introduce yourself. <laughs>
<laughs> 나는 David. I'm from Canada, but I happen to be in Korea right now.
อือฮึ
Nice to meet you.
<laughs> เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกันนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ร้อนมาก แล้วนางก็บอกว่านางร้อนมากนางอยากจะแบบถอดเสื้อออก <laughs> นี่บอกว่าถอดได้นะ จะได้ล้านวิว เดี๋ยวเราขึ้นไปมันก็จะเป็นตรงแม่น้ำฮันเลยนะคะทุกคน
Do you need to sit on the floor?
This is rental, right?
Huh? No, bye, bye.
อาบายอ๋อ ซื้อ เสื้อ
Oh wait, let's ask. 사장님.
จริงนี่โอเค 5,000 บาท ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปมินิมาร์ทนะคะ ไปซื้อของกิน แล้วก็มานั่งปิกนิกด้วยเปื่อย
My leg's so hot.
อ๋อ you want that? อ๋อ จะถอดเหรอ โอเค อ่ะ ถอดเลย ล้านวิว No, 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 no. ตรงนั้นมันเหมือนมีขาย
So
ของ
there's like a 편의점,
ภายในจ้อม
and then there's like street food.
Street food.
어.
Okay, look, street food first. I want corn.
Huh?
Corn. What is that?
Like General Tao chicken.
Okay, this one.
안녕하세요. 닭강정 하나 주세요. Do you have cash?
I will. Yes.
Independent woman.
เท่มากเลย ฉันเปย์ผู้ชายอีกแล้ว
감사합니다.
Are you hungry? No?
Me?
อืม
I'm okay. 근데 I can eat.
I'm okay.
I can eat.
Oh, you can eat, okay?
나 잘 먹어.
잘 먹어. Okay, 잘 먹어. I want corn.
오케이.
Can you order?
옥수수.
옥수수.
감사합니다.
ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านสะดวกซื้อนะคะ
What do you want?
I want some drink.
Drink? Okay.
กินน้ำเปล่าเนี่ยกินอันนี้ด้วย ตอนนี้กำลังเดินไปที่แม่น้ำนะคะ แล้วก็ไปปูเสือ ตรงนั้นก็จะมืดๆหน่อย Oh, you can go, but I will go this way.
여기는 you can do this, right?
Really? No, I think no. No, no, no. 가지 마. <laughs> โอ้ตายแล้ว
저기?
Yes, I think
이거.
this have water.
This and then across.
You want? No.
Oh,
ดูดูมันข้าม
come.
I think I can't. My leg is short.
Come, it's 여기 가까워. Okay, I got you, I got you.
Okay, I got you นะอ้าอันเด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 
가까워, 여기. 가까워.
อันเดอันเด My shoe is sweat.
This much.
Try, try. <coughs>
Oh, fuck.
My leg is short. I told you.
Okay, give up.
จะว่าตายรายวัน สุดท้ายฉันก็ต้องเดิน เดินมาตรงนี้นะคะ เดินมาจนสุดทางเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้น มันร้อนมากเลย มันน่าจะแบบมาช่วงอากาศหนาว มันจะเลิศมากทุกคน
You want eat?
Yes, thank you.
맛있네.
มาชิโซจะไปนั่งตรงริมแม่น้ำนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่หญ้า
펴, 이거.
So
응.
อ้าวให้กูทำอีก
같이 해, 같이.
เออโอ้โอ้ <laughs> 뭐야?
에이.
โอเค ทำเป็นไฟนะคะ그러면
그러면 너 남자친구 얘기해.
Talk about my boyfriend? Yeah, I don't have boyfriend. Why talk about my boyfriend? จะบ้าตายรายวัน 잘생겼어.
진짜?
<laughs>
이거 corn, you know how to eat it? 이거
Just bite.
we break it.
Really?
어.
เหมือนข้าวโพดข้าวเหนียวเลยอะไม่เหมือนข้าวโพดหวานอะ
Too sticky, too dry.
맛이 없어?
It's okay.
ทุกคนรู้ไหมว่าเขาอายุเท่าไหร่
What are you saying?
I say what they think your age. You not look like 28.
Hmm? How old do I look like?
24,
진 짜?
25. <laughs> Because your action is like a baby.
Me?
<laughs>
Baby? No way. 나 는 오빠, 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 오빠.
You <laughs> No, you not look like oppa.
Really?
Yeah.
뭐 병석.
<laughs> You look young than Myung-seok.
진짜? 병석, are you sure 병석 is okay with this?
<laughs> 아, 괜 찮아?
몰라? 괜찮아?
I think.
오케이.
พี่ยองซอกอย่างงอนนะ <laughs> Your first time for a walk, right?
응. 재밌는데?
เขาบอกว่าสนุก
응. 그리고 잘 나와.
<laughs> โคตรหลงตัวเอง You know, I can't do this in Thailand
Why not?
because everything closed. The park closed and too hot. 모기 많이 있어.
목이 맞아.
Oh, in Thailand 많이 있어. ทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไป Yeongdeungpo นะคะ ที่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมที่ชอบเขาเรียกว่าปาลูกดอก เดี๋ยวเราจะไปปาลูกดอกกัน เราจะเรียกแท็กซี่ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีรถไฟฟ้าแล้วนะคะ ไม่มี subway แล้วก็เลยเดี๋ยวจะขึ้นแท็กซี่그럼 갈까
응.
화이팅, David.
Hiding?
All this.
아, 내가
Oh.
I clean up?
Yeah, <laughs> you can. Oh, this good view.
아, 더워.
โธ่เนี่ยไม่เหมือนเด็กตรงไหนเอาปากกามาวง 화이팅 화이팅 오빠
아우.
You call taxi?
Me?
ค่าเข้าแท็กซี่เว้ยอันนี้อันนี่ไงถึงไม่เรียกมันว่าพี่นะคะ เดวิดนิสัยไม่ดี
What does that mean?
나쁜 사람
What is that called?
นิสัยไหม
미사일미디?
เออนิสัยไม่ดี ตอนนี้เป็นเวลา ตี 1:32 นาทีรอแท็กซี่อยู่นะคะ แล้วก็กำลังจะย้ายสถานที่
일로 와봐. Come.
네, 어서 오세요. 출발하겠습니다.
아, 시원하다.
What does it mean?
It's very refreshing.
อ่า
In the cab.
อ๋อ เพราะว่าในนี้มันมีแอร์นี่เอง โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ที่เราจะไปนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในซอยอะไรไม่ดูนะคะ แถวยองดึงโพเราไม่เคยมาแถวนี้เลยอ่ะ มันมีแถวนี้ด้วยเหรอ อ๋อมี game center ด้วยทุกคน Oh, you can a door.
안녕?
ต้องการตัวใหญ่ๆอ๋อ
코코짱?
อ๋ออีก you can, right?
Let's do it. 파이팅. 이거, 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 이거.
เออ My turn, my turn. I try, I'm try, I'm try.
You do it, you try, you try. Oh, so close.
그럼 이거? Don't do my camera, okay? 100. Roger, Roger, Roger. มันเป็นเกมแบบว่าต้องให้ได้ศูนย์พอดีอะแบบคะแนนลดลงจนได้ศูนย์แต่ถ้าแบบถ้าเกินใช่ป่ะมันจะ top ขึ้นไปเว้ยทุกคน แง่ยากอ่ะอันเนี้ยเกมอันนี้เบลชอบเล่นมากนะของที่ไทย นี่ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะถ้าใครดูคลิปเบล
Ready?
โอ้พี่
Oh, raining.
พี่กามาฝนตก I want dessert.
Huh?
Dessert.
디스?
Dessert.
소주?
아니 dessert. Something sweet. Dessert.
아, dessert. 와, dessert, dessert, dessert.
Dessert.
오케이, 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 오케이.
โอ้ยฉันพูดไม่ชัดเหรอ Why you don't understand?
Dessert. 오케이.
Dessert.
ไปถ่ายรูปติ๊กเกอร์อีกแล้วค่ะ ถ่ายติ๊กเกอร์ทุกคลิปเลย โอเค
시원 해요.
시원해요. You want to put this? No?
No,
널 다시 만났던 그날 하필이면 꾸미지도 않
이거?
Next.
았 는 데
더 pause, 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 pause. Come on, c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 ome on. Come on.
마주친 순간 빨개진 너의 얼굴이.
Okay. Every clip I shoot in sync record.
어, 맞아.
Every clip. Okay, finish. ทุกคนจะบอกว่าเนี่ยคือตี 2วันธรรมดานะ เรียกวันธรรมดายังแบบคือคืนเบอร์นี้ So
디저트는 없어, unfortunately. There's only food here.
only food.
Yeah.
ทุกคนเรามาซื้อไอติมที่ร้านสะดวกซื้อเพราะว่าไม่มีร้านของกินนะคะ
이거 맛있어.
이거?
아,
진짜?
진짜 맛있어.
โอเค I'm try.
이거 pear.
คือสาลี่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่านางมีทำงานพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วตี 3ได้ <laughs> ไม่ไหวแล้วดูสภาพดิ <laughs> โอเค we say goodbye.
Bye.
Bye จริงยัง
안녕.
โป๊ะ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 
뽀뽀.
<laughs> ทุกคนก็นางน่ารักนะคะ ไปติดตามนางได้นะ เป็นแบบเป็นโปรดิวเซอร์เพลง ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย แล้วก็ไปติดตามนางได้
I know what you guys are all saying, but
ฮะ What you say?
nothing, nothing.
Nothing. ดูก็ไม่ไหวแล้วดูดิ บ๊ายบายทุกคน
안 녕.
บาย